Derma Roller ตัวนี้ครับ กลิ้งไปตรงจุดที่คุณอยากจะให้หนวดเคราขึ้น มันจะไม่เป็นคราบนะครับเมื่อเราใช้ก็หลังจากนั้นก็ให้คุณเนี่ยหยอด ค่อยๆหยอดไป หยอดไปเลยครับ แล้วก็นวด บริเวณไหล่ผมหรือตรงช่วง จุดที่เรามีปัญหานะครับก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะหยอดไปได้เลย ช่วงไหล่ผมที่มีปัญหาก็ให้คุณค่อยๆหยอดเป็นจุดอย่างนี้นะครับปึ๊บ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า minoxidil นะครับซึ่งเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ในการบำรุงหนวดเคราแล้วก็บำรุงเส้นผมของผมด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะช่วยให้คุณมีหนวดเคราที่คมเข้มขึ้นไม่ว่าคุณจะมีลักษณะหนวดเคราที่เป็นเส้นเล็กหรือว่าขึ้นไม่สม่ำเสมอนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดถึงก็คือตัว minoxidil ตัวนี้นะครับของ Kirkland ที่อเมริกานะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆที่คนนิยมใช้ในการบำรุงหนวดเคราส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ในการบำรุงหนวดเคราแล้วก็บริเวณไหล่ผมช่วงตรงหน้าผากนี้ด้วยนะครับผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่ผมใช้ผ่านไป2กระปุกนะครับก็คือบริเวณช่วงหน้าผากเนี่ยจะมีไหล่ผมขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตรงหนวดเคราที่ผมใช้นะครับก็รู้สึกว่ามีความเข้มขึ้นแล้วก็ขึ้นสม่ำเสมอขึ้นนะครับเพราะว่าตรงจุดตรงเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้น คำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากจะมีหนวดมีเครานะครับอย่างแรกเลยก็คืออุปกรณ์ที่คุณจะต้องเตรียมนอกเหนือจากตัว minoxidil ตัวนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้คุณมีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวผลิตภัณฑ์ Derma Roller ตัวนี้ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะ เหมือนเป็นลูกกลิ้งอย่างเงี้ยครับ อย่างที่2นะครับก็คือให้คุณกำหนดคุณลักษณะตรงจุดที่คุณอยากจะให้หนวดเคราของคุณเนี่ยขึ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากมีหนวดเคราที่ยาวเฟิ้มจนเกินไปก็อาจจะอยากได้แค่ตรงช่วงหนวดกับตรงช่วงเคราใต้คางตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นตรงช่วงจอนแต่ว่าตรงเนี้ยหลายคนอาจจะไม่ชอบก็เราก็เลยต้องมากำหนดคุณลักษณะกันก่อนนะครับอย่างที่3นะครับเมื่อคุณมีอุปกรณ์พร้อมแล้วมีกำหนดคุณลักษณะของตรงจุดที่คุณอยากจะให้หนวดเคราขึ้นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่ใช้ตัว Derma Roller ตัวนี้ครับกลิ้งไปตรงจุดที่ คุณอยากจะให้หนวดเคราขึ้น ตรงปลายตรงลูกกลิ้งตรงนี้นะครับมันจะเป็นเข็มอันเล็กๆซึ่งการใช้งานของมันเนี่ยจะช่วยไปกดตรงผิวบริเวณใบหน้าของเราให้เป็นการกระตุ้นตรงบริเวณรูขุมขนแล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดนะครับ เหมือนเป็นการเปิดช่องทางก่อนที่เราจะลงผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณนวดไปเลยนะครับสมมุติอยากได้ตรงจอนก็ให้คุณนวดไปกลิ้งไปประมาณ สัก10 นาที ให้ทั่ว โอเคหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คุณใช้ ตัว minoxidil ตัวนี้ครับลงไปที่บริเวณที่คุณกลิ้งตัวผลิตภัณฑ์เขาก็จะมีหลอดตัวนี้แถมมานะครับก็ให้เราปั๊มนี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นใสๆนะครับมีกลิ่นนิดๆหน่อยๆครับ มันจะไม่เป็นคราบนะครับเมื่อเราใช้ก็หลังจากนั้นก็ให้คุณเนี่ยหยอด ค่อยๆหยอดไป หยอดไปเลยครับ แล้วก็นวด โอเค เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการบำรุงดูแลบริเวณไหล่ผมหรือตรงช่วง จุดที่เรามีปัญหานะครับก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะหยอดไปได้เลย แล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยครับนวด โอเค ทีนี้สำหรับ คนที่มีปัญหาช่วงรอยแสกกลางนะครับที่มันค่อนข้างที่จะเห็นชัดหรือว่า มันเริ่มบางผมก็มีทริคแนะนำนะครับ ก็ให้เราแบ่งผมตรงช่วงที่มีปัญหาแล้วก็อันนี้สมมุติผมยกตัวอย่างนะครับเป็น ช่วงไหล่ผมที่มีปัญหาก็ให้คุณค่อยๆหยอดเป็นจุดอย่างนี้นะครับปึ๊บ เป็นจุดๆระยะห่างกันประมาณสัก2 เซน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณใช้ นิ้วมือเนี่ย ในการกดปุ๊บ อย่างนี้ ก็คือสมมุตินะครับยกตัวอย่างกดไปอย่างนี้เราจะไม่แบบถูปืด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 ไปอย่างนี้นะครับเราจะ ใช้นิ้วเนี่ยกด2นิ้วก็ได้ปึ๊บ แล้วก็เว้นช่วงกด กดไปอย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าเกิดคุณหยอดหยอดแล้วคุณถูถูถูด้วยความรุนแรงเนี่ยตรงจุดนั้นอะแทนที่มันจะได้ ซึมซับตัวนี้เข้าไปกลับกลายเป็นว่าคุณไป ยิ่งไปทำลายตรงบริเวณที่มันบางอยู่แล้วให้บางลงไปอีกเราต้องนุ่มนวลกับมันนิดนึงครับ นี่ ค่อยๆไล่ไป สิ่งที่คุณควรรู้ต่อมานะครับนั่นก็คือระยะเวลาที่ใช้เพื่อให้เห็นผลเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ต่อเนื่องสักประมาณ6เดือนถึง1ปีเลยนะครับใช้ยาวๆไปเลย หรือถ้าใครใช้แล้วเห็นผลไวกว่านั้นก็สามารถที่จะหยุดใช้ได้นะครับหรืออาจจะใช้ต่อไปเพื่อบำรุงดูแลนะครับก็ใช้วันละ2ครั้งนะครับตอนเช้ากับตอนก่อนนอน ส่วนในตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ตัว derma roller ตัวนี้ในการนวดก็ได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะ ทำให้มีรอยแดงแล้วก็อาจจะคันก็ตอนเช้าแนะนำให้ใช้เป็นหยอดตัวนี้ธรรมดาแล้วก็ใช้มือนวดอย่างเดียวก็พอครับ อย่างสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มใช้หรืออยากจะลองใช้เนี่ยสิ่งที่ควรรู้ก่อนเลยก็คือตัว Derma Roller ตัวเนี้ยเวลาที่ในช่วงแรกที่เราใช้นวดเนี่ยมันอาจจะมีความคันยิบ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 นะครับก็ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ตรงปลายตัวเนี้ยมันจะมีหัวเข็มเล็กๆที่ ใช้ในการกระตุ้นรูขุมขนบนใบหน้าของเราเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันมีรอยแดงหรือว่ามีอาการคันเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับส่วนตัว minoxidil ตัวนี้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมอยากจะให้ลองใช้บริเวณตรงจุดที่เป็นเล็กๆก่อนค่อยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆขยายไปยังจุดส่วนอื่นบนใบหน้าอย่างเช่นช่วงตรงหนวดตรงนี้หรือว่าช่วงตรงเคราตรงนี้เน้นสโคปให้มันเล็กๆก่อนเพราะเราจะได้ดูว่าเราเนี่ยมีอาการแพ้หรือว่ามีปฏิกิริยา ปฏิกิริยายังไงกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อที่สมมุติว่าคุณใช้ไปแล้วมันมีผื่นมีอะไรขึ้นเนี่ยจะได้หยุดใช้แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยใช้แล้วเนี่ยไม่พบความผิดปกติอะไรใดๆนะครับนอกจากหนวดเคราที่ขึ้นเข้มขึ้นผมสั่งซื้อทั้ง2ตัวนี้เลยใน Shopee นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย